ภาพปริศนานี้คือภาพอะไรตอบได้รับของรางวัลไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อไบรท์ค่ะ
ค่ะ วันนี้น้องเดียนะคะ จะพาพี่ไบร์ทมาเล่นเกมทายภาพปริศนาค่ะ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ถ้าตอบถูกครบ สาม ข้อนะคะ จะได้รับของรางวัลไปเลยค่ะ ใบให้ค่ะว่าของที่จะนำมาทายนะคะ อยู่ในโซนนี้ค่ะ เริ่มกันข้อแรกเลยค่ะ
นกฮูกหรือเปล่าคะ
น้องฮูกอะไรคะ
เอ่อ นกเขาแมวเอลหรือเปล่าคะ
ถูกต้องค่ะ ข้อที่สองมาต่อกันเลยค่ะ เริ่มค่ะ
อืม แมงป่อง
แมงป่องอะไรคะ
เอ่อ อ๋อ แมงป่องหามแถบหรือเปล่าคะ
ถูกต้องค่ะ และข้อที่สามนะคะ ข้อสุดท้ายมาเริ่มกันเลยค่ะ สาม สอง หนึ่ง เริ่มค่ะ
คืออะไรอ่ะ มองไม่ออกเลย อะไรนะ
หมดเวลาแล้วค่ะ หรือว่าจะกดติดตามช่องของ NSMThailand ไหมคะ จะได้โอกาสตอบเพิ่มอีกหนึ่งครั้งค่ะ
อ๋อ ติดตามอยู่ค่ะ นี่เลย
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดูเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ตรงไหนเหรอคะ
ใบให้ว่าอยู่แถวๆนี้ค่ะ
เอ่อถ้าเป็นขนขนมันคือขนตาของอูฐโหนกเดียวหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ตอบถูกทั้งหมด สาม ข้อ รับไปเลยค่ะของรางวัล
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ มีลายแบบนี้ด้วย
เพื่อนๆ อย่าลืมมาเที่ยวกันที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้าเยอะๆกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ